สวัสดีค่ะ แฟ้มจากอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้อยู่กันที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์รังสิตนครนายก สี่สิบหก เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แฟ้มมีรถมารีวิวอีกแล้วค่ะ ก็เป็น Honda นะคะ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ที่เห็นด้านหน้าตรงนี้สีเทานะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด และต้องบอกก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลย เดี๋ยวแฟ้มขอแจ้งราคาดาวคันนี้ก่อนละกันนะคะ คันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ตัว Minor Change คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลย รถสวยๆ สภาพดีแบบนี้นะคะ มีที่อ้อมบิ๊กไบค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันด้านหลังแฟ้มนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นแต่งมาเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามีท่อเดิมนะคะ มีกระล้มตรงนี้นะ แล้วก็ข้อถังนะคะ ตัวนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกัน แต่ว่าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ เครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ จังหวะ มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาด ซีซี หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี จุน้ำมัน สิบเจ็ดจุดสาม ลิตร สตาร์ทด้วยมือ ระบบไฟฟ้า ขนาดน้ำหนักอยู่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัม
สำหรับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดพันเก้า กิโลเมตรเท่านั้น การันตีโดยอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวแฟ้มให้ฟังเสียงคันนี้เลย ไหนๆเราก็เปิดกุญแจกันแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็สีแดงคันนี้นะคะ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้จะเป็นรถท่อเดิมนะคะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันก่อนนะคะ ว่าเสียงประมาณไหนเนาะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ อยากจะได้รถอย่าลืมนึกถึงอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ก็มารีวิวเนาะสำหรับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ ที่ร้านของเราตอนนี้เหลือเหลือเพียง สองคันเท่านั้นนะคะ ก็สีเทาปี สองพันสิบแปด แล้วก็สีแดงปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้านะคะท่านใดเนาะอยากจะได้คลิปไหนหรือว่าอยากจะดูรีวิวรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะได้รถนึกถึงอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ สวัสดีค่ะ